จ้าพ่อจ้าสวัสดีค่ะ
ครับ
จ้าพ่อเป็นไดมือนี่ฮานอยเฮา
สองสามร้อย
มือนี่แผ่วๆเนาะพ่อเนาะ
ครับ
มือนี่แผ่วๆบ่เข้มข้นแต่ว่าลาวพัฒนาเข้าตรงๆสามแปดเลย ตรงๆเลยค่ะสามแปด บนก็ออกตัวระวังคือเก่า ออกเก่าๆเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอาไปต่อฮานอยซะก่อนเฮา มื้ออื่นวันที่ยี่สิบ อังคาร เลขลักตัวใดพ่อจ๋า
ครับ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ตัวประกบศูนย์หนึ่งสองสามสี่ จับคู่บนล่าง ห้าศูนย์ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ หกศูนย์หกหนึ่ง หกสองหกสามหกสี่ เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสามเจ็ดสี่ แปดศูนย์แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสามแปดสี่ เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง เก้าสองเก้าสาม เก้าสี่ เลขวิ่นตัวใดพ่อจ๋า
หกหนึ่งสามสี่ศูนย์
หกหนึ่งสามสี่ศูนย์ ระวังหกกับหนึ่งนะพ่อเนาะ
ครับ
อ๋อขออนุญาตทบทวนตัวเลขนะพอเนาะ ขออนุญาตทบทวนตัวเลขค่ะท่านผู้ชมค่ะตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาเอ้ยฮานอยสำหรับมื้ออื่นเนาะค่ะเนาะ ซึ่งมื้อนี้ ก็เข้าสามแปดตรงๆ ชุดเต็มนะคะคือห้าชุดฮานอยแต่ว่าเป็นชุดเต็มของลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะ หลายท่านหลายคนก็โชคดีไปขอแสดงความยินดีนำ ผู้ใดมีโชค มื้อวันจันทร์เลขเบิ่นแม่นอีหลีเบิ่นเก่าๆค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอามาว่าน้อยต่อ ฮานอยของพ่อพรมสำหรับมื้อวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขหลักห้าหกเจ็ดแปดเก้า ตัวประกบศูนย์หนึ่งสองสามสี่ จับคู่บนล่างห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าสี่ หกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่ เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่ แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่ เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่ เลขวินหกหนึ่งสามสี่ศูนย์ระวังหกกับหนึ่งเนาะค่ะเนาะ มือนี้ระวัง เก้ากับหาเก้ากับหากับมาอยู่เนาะพอเนาะ
ครับ
ตรงๆเลย อันนี้คือตัวเลขแนวทางที่ ให้ท่านผู้ชมไปนำไปพิจารณาทั้งมือนะคะตั้งแต่เช้าหกโมงเช้าจนฮอดหกทุ่ม บ่ว่าสิเป็นเลขหุ้นเลขลาวเลข นี่เคออกเคอีได้เบิดนะคะสิงคโปร์สิงคโปร์ได้เบิดอันนี้คือเป็น ชุดขอบจักรวาลเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาพอมีหยังสิบอกกับแฟนคลับ เอฟ ซี บ่
ครับมื้อนี้ก็เข้าน้อยๆมื้อใดมันเข้าน้อยก็อดเอา แต่มันไปบ่โดนดอกมื้อลงมันกลับมาคือเก่าล่ะ มันบ่เคยไปโดนจักเทื่อดอกน้อยนี่
จ้า
มื้อหนึ่งก็บนล่างบนล่าง มื้อนี้ก็เข้าน้อย ลุกทุนมื้อนี้ขาดทุน
<laughs>
เออแต่ว่าคันซื้อลาวนำก็ได้อยู่ดอกว่ามื้อนี้ก็ได้ลาวก็เข้าไว้ในนั้นล่ะ เข้าสามแปดตรงๆอยู่ ในสีในชุดเต็มก็สิได้อยู่ดอก มื้ออื่นก็มาอีกมาดีคือเก่าล่ะว่าน้อยก็ได้เขาก็ไป ข้าวเดียวก็มาข้าวเดียวก็มาดอก บ่ได้ยากคือแนวอื่นดอกวันมื้อเขาน้อยก็บ่ ไปหยังดอกมันก็เฮาก็ซื้อไปซุมื้อล่ะมื้อเล็กมื้อน้อยไปก็ได้ดอก คือว่ามัน มื้ออย่างหนึ่งก็เขาบนล่างบนล่างมื้ออย่างหนึ่งก็เขาส่ำนี้ล่ะ เขาดีเขาบ่ดีแล้วว่าเนาะ
แม่นอยู่พ่อ
ครับ บ่มีหยังหลายดอกมีเท่านั้นล่ะ
จ้าพ่อก็ขอกราบขอบพระคุณพ่อหลายๆเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรงตัวเลขแนวทางของพ่อขอให้ แตกทั้งจีหาน้อยนะคะ แล้วก็ หุ่นอย่างอื่นก็ขอให้เฮงๆปังๆ ไปตามๆกันเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะพ่อค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะพ่อเนาะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ